โอเคฮะสวัสดีทุกคนกันด้วยแล้วกันนะครับก็วันนี้อยู่กับเกมอ่าเอาชีวิตรอดในโลกแห่ง อาร์ พี จี หรือว่า Survival RPG เนาะ ก็ต่อเลยจากอ่า part พิเศษนะเออ part พิเศษเรียกว่า part พิเศษเลย ก็เพราะว่าอ่า part นั้นเราทำแค่อ่า ในการเปิด map เนาะเออเปิด map เปิดแผนที่เล่นแค่นั้นอ่าเพิ่งใช้เวลาแค่ไม่นานเอง ก็ เปิดได้อ่าเกือบหมดแล้วนะเออเกือบหมดเพราะว่าเหลือแค่ตรงอ่า ขวาบนอ่าที่เรายังไม่ได้ไปเนาะ อ่าเหลือตรงนี้แต่ก็น่าจะตันน่าจะไม่มีอะไรนะมั้ง เพราะว่าอ่าทะเล ทะเลฟ้าต่อไปอ่ะเออมันต้องใช้เรือใหญ่ เพราะฉะนั้น ถ้ามันจะมีมันต้อง มัน จะมีอะไรล่ะ ลองลองลองไปดูไหมมา ไหนๆก็ได้นะไม่พูดมากไปเลยดีกว่าปะ ไม่พูดมากครับไปเลย ท่องโลกกว้างสเกโวอยู่เวโว ไม่น่ามีอะไรนะ เนี่ยไม่น่ามีอะไรละ เอ๊ะมีเหรอ มีเอ้ย เอ้ยมีว่ะมีมี อ้าวมีว่ะมีอะไรเอ่ย มีอะไรเอ่ย เสื่อมอ๋อเสื่อมกับไอ้ ทำ ทำอะไรนะ ไอ้ทำมาริโออ่ะเออแล้วมันเข้าไงเนี่ย มันเข้าตรงไหน เข้าไปยังไง เอ่อ อ่า มันต้องมีอะไรแน่ๆเสียมันต้องมีอะไรแน่ๆแต่จะเข้าไปยังไงเนี่ยคือประเด็น ปึ๊บไม่ได้วะ ไม่ได้วะ เอ่อ มันต้องมีไอ้นี่หรือเปล่า ไม่ได้วะ นี่ เฮ้ยนี่ไงนี่ไงนี่ไง เก็บ มีอะไรหรือเปล่ามีอะไรหรือเปล่า มีอะไรหรือเปล่า ฮะมีอะไรเปล่าไอ้ก้อนหินนี่รูปทรงแปลกๆหรือว่าจะมีอะไรแอบแฝงนะ มีอะไรนะเนี่ย เฮ้ยมันเป็นเอ๊ะ มันเป็นกากบาทใช่ปะ ใช่ไหม มันเป็นกากบาทใช่ปะ หัวใจ โอ้ มันคือหัวใจนี่เอง quest ก็น่าจะเคลียร์ใช่ปะ quest อ่า เหมือนว่าไอหัวใจอะไรสักอย่างเนี่ยมันมันที่ถูกซ่อนอ่ะมันหายไปแล้วใช่ไหมมันเหลือแค่หัวใจที่ถูกซ่อนในถ้ำอ่าแสดงว่าน่าจะเป็น quest อันนี้เนาะ ส่วนอันอื่นก็ถุงมือเหล็กก็ยังอ่า <coughs> ยังหาต่อไปฮะถุงมือเหล็ก น่าจะเป็นพวกเอ่อขุมทรัพย์อะไรไหม ตอนนี้ก็เปิดไปหมดแล้วสิ่งตรงที่เราจะข้ามไปอ่ะเปิดไปหมดแล้วเนาะ เหลือแค่เราไปสำรวจถ้ำอ่า ไปสำรวจถ้ำเอาเป็นเหล็ก มาทำเป็น เกราะเนาะ ใส่เหล็กสี่อันนี้ใส่เหล็กหกอ่าทองเฮ้ยไม่ใช่เหล็กดีทองเออ คราฟไฟ คราฟไปเลยอืม ทอง คราฟได้ยัง ขาดอ่าเอาหมวกมาก่อนก็ได้มะ อันนี้เอาไปทำอะไรอ่ะ ไม่รู้อันนี้ ปึ๊บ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  ปึ๊บปึ๊บ อ่า ยังไม่ได้วะใบเรือ อู้เท่ว่ะอย่างเท่เลย โคตรเท่ สุดเกาะอะไรอ่ะโคตรเท่อ่ะโอ้สุดเกาะทองโคตรเท่เลยว่ะ คนอะไรมันจะเท่นะขนาดนี้เนี่ย แต่ก่อนไปเราเอ่อไปฟาร์มเอาอาหารดีกว่าเพราะว่าตอนนี้อ่าขนมปังเราเหลือเก้าชิ้นฮะเออร่อยหรอมากหมดแบบ หมดหมดมากหมดไม่เหลือเกลี้ยงไม่เหลืออะไรเลยอ่ะ ปึ๊บ ปึ๊บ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  ปึ๊บปึ๊บ โอ้โหสุดเกาะดูยังไงไม่ก็โคตรเท่อะโอ้โหเหมือนมาสค์ไรเดอร์อ่ะเออ เหมือนมาสค์ไรเดอร์จัดอ่ะ โคตรเปรี้ยว อะไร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 มาดิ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  ครับขนมปังก่อนโอเคครับขนมปังปึ๊บปึ๊บ ตักน้ำไว้เยอะๆ ชืบชืบชืบ ชืบชืบชืบ ชืบเอาให้เต็มเลยฮะเอาให้เต็ม ปึ๊บโอเคเต็มละ คราดอ่าคราดขนมปังค่ะขนมปังขนมปังคราดครก ครก ปึ๊บเหลือสักสี่สิบโอเคพอเฮ้ย ไม่เป็นไรฮะ ชืบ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  ชืบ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  ปึ๊บ ปึ๊บ ตักฮะตักตักตักโอเคตักฮะตักฮะ ชืบ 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 ชืบโอเค ครับต่อ ปึ๊บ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 ขนมปังไม่พอ เอ้ยไม่ใช่ขนมปังดิไฟโอเค ปึ๊บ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 เดี๋ยวไว้สักสิบห้าพอก่อน ครับขนมปังต่อ ขาดน้ำ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ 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 ชึบชึบ โอเคเต็มแล้ว ปั๊บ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  ร้อยหกสิบเก้า อ่า แค่นี้น่าจะพอมั้งสำหรับ อี พี นี้ ส่วน อี พี หน้าเป็นไงแล้วค่อยว่ากันใหม่ ส่วนต่อไปเราจะ craft เป็นดาบ ดาบต้องใช้ทองหกชิ้น อ่า ซึ่งทองต้องใช้ทอง โอเค ตอนนี้ไฟยังมีอยู่ แต่ว่าเหมือนว่าจะไม่พอ ไฟต้องใช้เยอะมาก โอ้โห ที่ฟาร์มมา ที่ไปฟาร์มมานอกรอบ จะหมดแล้ว โอ้โห ไม่จะหมดแล้ว มันจะหมด มันหมดแล้วนะ ไหนมันหมดแล้วเนี่ย โอ้โห ใช้เยอะมาก หิน โอ้โห น่าจะมีแบบที่ฟาร์มแบบหินแบบเยอะๆเลยนะ เออ น่าจะดีอ่ะ แต่เสียดายมันไม่มี หรือว่าในอนาคตอาจจะมีก็ได้ ก็ไม่รู้เนาะ ส่วนไอ้มันจะมี quest ไอ้ quest อะไรสักอย่างอะ quest อะไรนะ ไอ้อาหารอะไรสักอย่างเนี่ย ไม่รู้ว่าจะเป็นอาหารอะไรนะ เออ เดี๋ยวต้องรอดูอนาคตน่าจะมาแทนขนมปังได้นะ หรือว่าจะเป็นอาหารพิเศษที่ช่วย buff อะไรนี้หรือเปล่า อะไรเงี้ย นี่ก็ยังไม่รู้นะ รอดูในอนาคตเนาะ เออ ตอนนี้ก็เนื้อเรื่องก็มาแบบ อ่า ที่ตรงปก ก็ประมาณ สี่สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์แล้วนะ เอ๊ะ เอ๊ะ แต่ที่สัง เอ๊ะ เพิ่งสังเกต คือเวลาเรานอนเลือดมันเพิ่มใช่ไหม เลือดมันหิวใช่ไหม เอ๊ะ ถ้างั้น ถ้างั้นยามเราว่างๆ แล้วเรา เราเราแวะมา มาที่บ้านแล้วก็มาหิวได้ เออ ไม่จำเป็นต้องใส่อาหารเปลืองอะไรขนาดนี้ก็ได้นี่ เออ โอ้ย โอ้ย มันดักทางสองตัวเลยวะ ทองจ่าทอง โอ้ย สลาม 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 สลามนั้นชอบงับคุณ ส่วนผมนั้นชอบคุณงับ อย่ามาชอบกูเลย เออ อย่ามางับกูเลย โอ้โห อย่างเยอะ เก็บ เก็บ ไม้ก็จำเป็นฮะ เก็บ โอเค ตะปู ไหนวะ อ่ะ อยู่ไหน โอเค จะว่าไปตะปูเราก็ขุดไปเรื่อย โอ้โห มีแค่ยี่สิบหกเองเหรอ คิดว่า คิดว่าเอาไปเยอะเลยนะ เออ คิดว่าเยอะเลยนะ ปึ๊บ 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 ทอง ทอง อยู่ในทอง ทอง ทอง โอ้โห แรงจัดๆเลยอะ โอ้โห แรงเกิน ใจเย็น ใจเย็น พี่ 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 ใจเย็นพี่ ขอฮิวก่อนแป๊บหนึ่งนะพี่ ใจเย็นก่อนนะพี่ ขอฟาร์มพวกนี้ไปก่อนแล้วกัน ชืบ ขอฟาร์มจุดที่ไม่มีมอน
I feel nauseous, believe me. Never had a lot of shit come easy. Had to work hard, struggle just to be me. Had to rise up just so they could see me. Did what I had to do just to feed me, and what was left over I put towards my dreaming. But the only thing in life that has meaning are the things you gotta work for, believe me.
Take into your hands a plan, your own hands can land your own brand. And damn, I feel like no one takes accountability. They want the credibility, convincingly unwilling to put in the fucking hours it takes to get some power. Don't be fucking sour, take a cold shower, scream until you're louder, work until you're prouder, and fuck all the doubters, they're just fucking downers. I swear to God.
โอ้ยทองไปไหนหมดเฮ้ย ได้แล้วได้ดาบทองแล้วโว้ย ได้ดาบทองแล้วเว้ย damage damage เท่าไหร่เดี๋ยวแป๊บนึงขอขอดู damage เช็ค damage ร้อยหนึ่งร้อยตีธรรมดาหนึ่งร้อยแต่ติดคีย์ไม่รู้เท่าไหร่นะ เอามาดิมาดิ พี่พร้อมสู้ตึงแล้วมาดิมาดิ มาดิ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 ได้ทั้งแต่เลขสองไม่ไหวโว้ยอย่ามายุ่ง แป๊บหนึ่ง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 เกือบตายนะจังหวะเมื่อกี้เนี่ย อืมอืมโอ้โหเกือบตาย ฟืบ ชืบชืบทำไมทองมันมันไม่เริ่ม drop แล้ววะ มันให้แค่นี้เหรอ อย่าบอกนะว่าให้ครบแค่อ่าครับหมวกกับดาบแค่นั้นน่ะ นี่เห็นไหมไม่ไม่ไม่ขึ้นเลยนะ ถ้าสังเกตคืออ่าที่ตรวจอ่าจับโลหะคือ ตรวจจับทองไม่ได้แล้วนะเออ จะมีแค่การ drop ของอ่าอะไรอะเลก้า กับไอ ไอเนี่ย ไม่รู้มันเรียกอะไรอะ มันเรียกว่าอะไรวะ เออดิน ดินประซิวเหรอ เออนี่แหละเอออันนี้แหละมัน drop แค่อันนี้กับ เหล็กเหลวอ่ะเออมัน drop แค่สองอันเนี่ย ส่วนทองมันไม่ drop แล้ว ก็น่าจะหมดแค่นี้มั้ง สับสลับเซตทองเนาะก็เออออกออกออกเลยน่าจะได้นะไปทำ quest อย่างอื่นดีกว่า โอเคก็ถ้ำก็น่าจะประมาณนี้นะสำหรับถ้ำอ่าเรียกว่าถ้ำทองแล้วกันเนาะเออ หรือจะเรียกอย่างเก่าดีไอ้ถ้ำมาริโอดี เรียกถ้ำมาริโอนี่แหละเนาะเออ ก็น่าจะประมาณนี้มาเพื่อเอาหัวใจเป็นหลักเนาะเออแล้วก็จะเป็นการฟาร์มของ ทองอ่าน่าจะประมาณนี้ ส่วนต่อไปที่เราจะ craft เอ่อ คือกดเลยอันแรกคือกรด คือเราต้อง กดกำมะถันอ่าครับกดกำมะถัน ปึ๊บอ่านี่ไงระเบิด ห้าชิ้นอ่าครกหนึ่งโห ใส่สองเพชร อ่าค่อยไปเอาก็ได้เนี่ย อ๋อใส่ ห้าโอ้โหห้าเฮ้ยพออยู่นะพออยู่ สองสามสี่ ห้าโอเคนี่ไง แล้วก็ ขาดครก เหลือแค่ไปเอาหินเราก็สามารถระเบิดไอ้ถ้ำตรง นี่ไอ้ไอ้ถ้ำนี้ได้แล้วโอเคโอเค ชึบชึบชึบ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บตัดไม้ก่อน จะมืดแล้วจะค่ำละ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บโอเคมา ครกครก ครกเรียบร้อยดินระเบิด ตูม ฮ่าฮ่าได้ถ้ำแล้วได้มาอีกหนึ่งถ้ำ ไปกันเลยไปกันเลยไม่พักไม่ผ่อนฮะ ถ้ำไม่รู้ว่าถ้ำนี้มันจะมีอะไร ทำไมเป็นทางตรงอย่างเดียวเลยวะ มีอะไรดักหน้าหรือเปล่าปึ๊บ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 กระจิบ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 จิบจิบจิบ เฮ้ยแปลกว่ะ อ๋อโอเค ตกใจหมดนึกว่าจะเป็นแบบเขาวงกตที่แบบให้เดินไปเรื่อยๆหรือ ไม่มีอะไรแบบ ทางลับนะเออไม่มีนะไม่มีแบบทางลับนะเออไม่คงไม่เล่นกับ สมองระบบสมองขนาดนั้นนะเออคงเป็นเกมชิวๆง่ายๆนะเออ โอเคน่าจะหมดแค่นี้ โอเคได้หัวใจมาเพิ่ม ตอนนี้หัวใจของเราก็มีอยู่ อ่าสองสี่ หกแปดสิบ ใช่ป่ะสิบสามสองสี่หกแปดสิบสองสิบสามโอเคตอนนี้หัวใจของเรามีทั้งหมดอยู่สิบสามเส้นสิบสามดวงเนาะเออ ก็เยอะอยู่นะเยอะอยู่ ปึ๊บปึ๊บ ตอนนี้เอ่อกลับก่อนกลับกลับไปนอนก่อน รอตื่นเช้า ค่อยว่ากันใหม่ อ่ะมาดูกันว่าเราสามารถคราฟอะไร ต่อได้อ่ะถ้ายินเสียงอะไรก็แกก็ต้องไม่ต้องแปลกใจนะเออ เอ่อครับตอนนี้คือเราจะต้องทำไปเรืออ่าเพราะว่าอันอื่นก็ เราทำไปหมดแล้วอ่าเราทำไปหมดแล้ว เอ้ยเหล็กก้าเรายังไม่เคยนั่นลองไหมเผื่อมีอะไรใหม่ๆ ตึ้ม อ่านี่ไง เป็นอะไรน่ะค้อนค้อนเหรอ ใช้กี่อันวะโอ้โหเยอะเหมือนกันนะเนี่ย ใช้ทั้งดินแล้วก็ เดี๋ยว เดี๋ยวนะ แร่เหล็กอ๋อแร่เหล็กไม่ใช่ดินแร่เหล็กเราเอาจากไหนวะแร่เหล็ก อ่า ใช้กี่อันอะ สามเหรออ่าเหลืออีกหนึ่งขาดแค่ ไฟ ขาดไฟแล้วก็ขาด เอ่อ คาร์บอนคาร์บอน หรือว่าแร่เหลวเนาะเหล็กเหลวหรืออะไรเหล็กก้าเออเหล็กก้า ไปเราไปฟาร์มเอาดีกว่า อย่ามายุ่งอย่ามายุ่ง ข้ามาข้ามาเพื่อต่อรองที่จะมาฟาร์มของอย่ามาอยู่โอ้ shit อี shit โอ้เชียละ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  ปุ๊บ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  This is the จุกมาเตอร์จุกมาเตอร์จุกมาเตอร์ This is the จุกมาเตอร์อย่ามายุ่งกับผม อย่ามายุ่งกับผมนะแก ปึ๊บเหลือกี่ชิ้น โอ้โหอีกสี่ชิ้นฮะเออต้องใช้แปดชิ้นในการคราฟโอเค เหลืออีกสามชิ้น จืบจืบจืบ ปึ๊บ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 จึ๊บปึ๊บปึ๊บโอ้ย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 จึ๊บปึ๊บปึ๊บอย่ามายุ่งอย่าอย่าอย่า จุกจุก I am the จุก master แต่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  ไปแล้วครับไปแล้วครับไปแล้วครับ ไม่ยุ่งแล้วครับไม่ยุ่งแล้วครับ โอเคออกมาได้ดอแล้วครับได้ละปึ๊บ ค้อนขาดเสือกเหนียว เสือกเหนียวขาดใยแมงมุม เอ่อต้องใช้กี่อันอะ ต้องใช้ห้าคราฟอีกสาม คราฟอีกสามครั้งอ่าสามครั้งก็ต้องใช้เชือกสลาม อ่าหก ใยแมงมุมเก้า ไอ อะไรอะใครไอไลเคนมีอายุเก้าโอเค ชึบชึบ พอเปล่าไม่พอเนาะ ปึ๊บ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  โอเคเกินด้วยไม่เป็นไรฮะเออมันได้ใช้ละในอนาคต โอเคเข้าไปฟาร์มใยแมงมุมดีกว่าเสียเวลา เดี๋ยวมันจะเสียเวลาเกินไปอันนี้ต้องการเก้าชิ้นตอนนี้เรามีสามแล้ว สี่โอเคห้าหกตอนนี้ใยแมงมุมเรามีหนึ่ง สองแปด ชึบชึบ เดี๋ยวเดี๋ยว ต้องขาด ขาดไอ้นี่แค่เฮ้ยนี่พอดีพอพอพออยู่ดิเออ เอาแค่ไลเคนอายุแก่เอออายุหลายพันปีเออ ไลเคนเออนี่ไลเคนพันปีนี่เออก็ครบแล้วนี่แล้วไปหนึ่ง เนี่ยก็คราฟได้ละห้าดังปึ๊บได้สิบเส้น แล้วก็สิบเส้นกาว คราฟให้หมดนี่แหละอืมได้ค้อนมาหนึ่งโป่งแล้วค้อนเอาไปทำอะไรได้ นี่ไงครับเรือ แต่เรือเราต้องมีใบพัดซึ่งตอนนี้ใบพัดขาดมีดโอเคขาดมีดสาม โอเค เหลือแค่ใบ ก็คือครับได้เนาะ เราต้องฟาร์มฟันสลามอ่ะ ฟอ่าฟันสลามแล้วก็กาวโอเค กาวนี่หาไม่ยากแป๊บนึง มัน มันไม่มีที่วาร์ป ถ้ามีหินวาร์ปนี่โอ้ย จะน่าจะดีแบบ เดิน เดิน เดินตรง โอเค ใกล้ละ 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 ชืบ ชืบ เราก็จะได้เรือ แหม ได้เรือเร็วกว่าที่คิดนะเนี่ย แต่ได้เรือมาเราก็ยังไม่ไปฮะ เออ เพราะว่าเราจะไป เราจะต้องไปบุกไอ้นี่ก่อน ไอ้ถ้ำดวงตา เออ มันต้องมีอะไรซ่อนอยู่แน่ๆ มันต้องมีแน่ๆ แต่ตอนนี้ไป เราสามารถไปกับบอสสลามได้หรือเปล่าวะ อันนี้ไม่รู้ ปึ๊บ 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 ปราบเลยสลามอะ สลามหมอ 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 อุ้ยจะตาย ไปไหนมาแล้วสลามอะ ไหนอยู่ไหนเอ่ยสลามอะ สลามไปไหนหมด สลามมันชอบงับคุณน่ะ เออ ตอนนี้ผมจะงับคุณงับ เอ้ย นี่ไง บอสลองไหม ลอง ลองสู้กับบอสไหม มาดิ บอส แต่ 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 ไว้อะไรให้กับผมด้วย <laughs> ไม่ไหว โอ้ ยังไม่ไหวว่ะ นอนเลยแล้วกัน มาค่ำละ โอเค ก็รีหัวใจไปด้วยเลย ปึ๊บ นอนยาวฮะ นอนยาวเลยครับตอนนี้ ให้ถึงเช้าเลย ชืบ จะว่าไปก็ไม่ได้นับเนาะ มันสามารถดูวันได้ปะ ไม่ได้ อันนี้คือเพชรเหรอ โอ้ สามารถเอาเพชรมาซื้อของในนี้ได้นี่ เออ ร้านค้า ช้อปปิ้งเหรอ อันนี้คืออะไร อันนี้กดไม่ได้เหรอ โอเคฮะ ไม่เป็นไร ไปต่อ ชืบชืบ ไป อ่า เราต้องไปไหนอะ หวี วืบ ได้ แล้วก็จะเป็นผ้า ผ้า แล้วก็จะเป็นใบเรือ โอเค เหลือแค่สองใบ อ่า เราต้องครับ ไอ้หวีนี่หนึ่ง โอเค ก็รวมเป็นสอง ต้องคราฟสี่เลยนะเนี่ย เออ ต้อง ต้องเอาไอ้นี่สี่ ถ้าคราฟเป็นอันนี้ แล้วก็มาเอาคราฟอันนี้ โอเค คราฟอันนี้สี่ชิ้น ซึ่งสี่ชิ้นก็ใส่อันนี้สอง เป็นสี่ก็ขาดอีก เป็นขาดแปดชิ้น ฟันสลามอีก สี่สามสิบสองชิ้น โอเค ต้องฆ่าสลามสิบสองตัว พร้อมกับกาว กาวเท่าไหร่ฮะ กาว อ่า แปดชิ้นใช่ป่ะ อ่า ตอนนี้เรามีสี่ชิ้น โอเค แป๊บเดียวฮะ ตักน้ำรอไว้ก่อน แล้วครับ โถน้ำมาเป็นสิบชิ้นอ่ะ เออ ตอนนี้อ่ะ กาวขาดอีกสี่ โอเค ตอนนี้ เอ้ย อ๋อ มันคูณสองนี่ เออ มันได้มาสองชิ้น เออ ค้ามาเยอะอะไรขนาดนี้วะ ช่างเถอะ ไปไปล่า ล่าสลาม แค่นี้เราก็ครบเป็นใบเรือละ อ่า เราก็จะมุ่งหน้าไปในการทำไอ้ตัวเรือต่อเลย ส่วนตัวเรือไซส์อะไรผมยังไม่ได้ดู อ่า อย่างละเอียดเนาะ ก็รู้แค่ใบเรือ เออ รู้แค่ไซส์ใบเรือแน่ๆ ปึ๊บ ชึบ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  โอ้ยจะตาย แวะเก็บ แวะเก็บของเลย อ๋อแล้วก็อี อี พี เปิดเกาะอ่ะที่ผมบอกว่าไอ้ด้วงไอ้มันจะคราฟได้อ่ะไม่ใช่นะเออ คือมั่วเออมันเป็นดอกฝ้ายเออมันเป็นดอกฝ้ายมันเป็นดอกไม้เลยเออ แหมไป คิดอะไรเออด้วง โอ้โหด้วงเกิดได้โอ้โหอะไรอะอะไรอะตะกะอะไรอะ ดวงดวงด้วงเชี่ยอะไรแล้วมันจะเกิดได้ขึ้นมาเออ บ้าบอ โอเค ตอนนี้เรามีกี่ชิ้นละ หกอ่าขาดอีกหกโอเคต้องล่าสลามอีกหกตัว ตื้อตื้อตื้อโอ้ยังไงก็เอาเพลงวันพีซออกจากหัวไม่ได้ฮะตื้อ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  ตื้อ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  โอ้โห เราแม่งสุดเกาะอย่างเท่อะ ไอ้มองข้างๆนี่บาร์ไรเดอร์สัสๆโอ้โหอย่างเท่ สลามหายไปไหนนะ ตอนไม่ต้องการนะเกิดเยอะมากเออไล่ฆ่ากันว่าเล่นนะ ทีตอนต้องการนะไม่เห็นมาเลยเออ ขาดอีกกี่ตัวเลยสี่ตัวใช่ปะโอเคหนึ่งสองสามสี่โอเคปึ๊บ สอง เอ้ยสองโอเคปึ๊บ ขาดอันนี้ หนึ่ง เอ๊ะ อ๋อขาดไฟไฟไม่พอ ไฟต้องซื้อตั้งเจ็ดเลยอ่ะโอ้โหเยอะ น่าจะเก็บน่าจะเก็บเผื่อไว้เลยโอ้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 ย อืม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  ชื่อนี่เก็บเก็บ เก็บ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 หมดนะเก็บหมด ดินนี่ก็จำเป็นนะดินเนี่ย เอาไปครับไฟไฟมันใช้ได้ เยอะแยะ ลองไฟกับด้วงดีกว่ามา ด้วงด้วงไอ้ด้วงมาดิ โอ้ย damage มันยังแรงเหมือนเดิม ปึ๊บปึ๊บโอเค ขนาด damage เราแรงแล้วนะเนี่ยขนาด damage เราแรงแล้วเนี่ยจะตายอ่ะ ปึ๊บ ชึบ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  ปึ๊บขาดอีกหนึ่ง ไฟเกิดหน่อย drop หน่อยเร็ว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  อีกหนึ่งอีกหนึ่ง เฮ้ยไอหลามนี่แม่งอืมอืมมาทำอะไรเกยตื้นเหรอวะ สลามเกยตื้นเหรอฮะ ได้ ดอกฝ้ายเป็นเกิดเนี่ยจงวะเฮ้ย เร็วฮะเร็วฮะหรือผมรีบเออนะผมน่าจะรีบเอง ชึบโอเค อึบอึบเก็บให้หมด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 โอเค ชึบ ชึบ ปึ๊บเรียบร้อยได้ใบเรือแล้ว อ้าได้ใบเรือแล้วโอ้ยเหนื่อยเฮ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงขอขอเวลาสักครู่นะ โอเคฮะมาต่อกันเลยฮะมาต่อกันโอ้โห คือฝนตกฮะเออฝนมันตกก็เลย ไปอ่า กู้กู้ผ้าที่ตากไว้น่ะเออ โอเคฮะเราขาด อะไรในการทำเรือไอ้ขาดไม้ ขาด ไม้สี่สิบโอ้โหไม้สี่สิบเลย เสือกสิบตะปูสามสิบ โอ้โห ไม่พอ เราต้องการ โอ้ย กาว กาวต้องใช้เยอะเหมือนกันนะเนี่ย โอ้โห เยอะอะ ตอนนี้ใช้เยอะมาก เออ โอเค ได้แปด ครับ กาว แปด โอเค ครับ เลื่อย ปึ๊บ โอ้โห ชึบ สิบสอง สี่สิบเหรอ ต้องครับอีก เท่าไหร่อ่ะ สอง โอ้โห อันนี้ไม่พอครับอีกเยอะ ชึบชึบชึบ สิบเลย อืม ปึ๊บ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  พอหรือเปล่า โอเค พอ จึ๊บ เรียบร้อย เรือ ตูม ใส่ใบ ตูม เรียบร้อย ครบ อ่า ครบสำหรับ อี พี นี้คือ ครบหมดทุกอย่างเนาะ เออ เสือไฟเอาไว้ระเบิดเราก็ทำไปแล้ว อ่า อะไรก็แบบเปิด เปิดถ้ำ เปิดอะไรครบหมดและเหลือแค่ ไอ้ถ้ำมอนลูกตา โอเค ก็ อี พี นี้น่าจะประมาณนี้ อ่า ก็คือเป็น อี พี สำหรับของการ อ่า ฟาร์มวัตถุดิบแล้วกันเนาะ เออ เตรียมของก็มี เออ มี อ่า ไปสำรวจอะไรถ้ำ เออ เหล็ก ถ้ำทองอะไรประมาณนี้ อ่า เหล็กกล้าอะไรประมาณนี้เนาะ ก็ถือว่า ลองไหม อ่า ลองหน่อย ลองหน่อย โอ้ย เรือ เอ๊ะ มันแรงกว่า มันเร็วกว่าเดิมว่ะ แมนสักอาซิเกโว ยูเวโว อาซิกายูเบ โอ้โห เรือใหญ่ขนาดนี้มึงยังจะกล้ามาอีกเหรอ อืม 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 โอ้ย ตาย ชึบ อ่ะ ไปไม่ได้ละ อิว อู้ นี่ไง นี่ไง มาลองปลาหมึก อึบ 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 นี่ไง เนื้อปลาหมึก เราได้มันน้ำหมึกแล้ว ทำอะไรบ้าง เอ๊ะ มันไม่ ไม่มี achievement อะไรขึ้นเลยอะ อาหารเนาะ ลอง ลองกินดู มันจะบวกเท่าไหร่ อู้ เชี่ย ได้เวลาฟาร์มปลาหมึก โอ้โห ตัวอะไรอะ นี่คืออะไรอะ เฮ้ย มัน มันคือตัวอะไรอะ มีถ้ำอะไรด้วย เดี๋ยวแป๊บนึงขอตีก่อน ชึบชึบชึบ ไม่ drop ไม่ drop อะไรเนี่ย ปึ๊บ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  ไม่ drop อะไรเนี่ย ไม่ drop ตัวเชี่ยอะไรอะ ตัวเชี่ยอะไรอะ ตัวอะไรอะ มันคือตัวอะไร ตัวเชี่ยอะไรวะ เชี่ยน่ากลัวจัดเฮ้ยเชี่ยเชี่ยเชี่ยโอ้ยตัวอะไรอะแมงป่องเหรอ แมงป่องเชี่ยอะไรตัวน่ากลัวจัดอะ เชี่ยตัวอะไรอะอุ้ย เชี่ย อุ้ยมีเพชรด้วยอะ เอ้ยแต่ไม่กล้าไปอะอุ้ยรอรอรอ อี พี หน้าเดี๋ยวไปเคลียร์ไปเคลียร์ไอ้มอนตาก่อนตอนนี้คือ ไปเคลียร์มอนตาก่อนฮะเออไอ้มอนตัวนี้น่าจะ เก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อนแต่ตอนนี้ขอตีหมึก ก่อนปิดคลิปแล้วกันเออก่อนปิดคลิปเราไปตีหมึกเล่นกันดีกว่า มา อืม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 โอเคอุ้ยจะตาย ชีอาหารที่ดีขึ้นก็ปลาหมึกนี่ไงไม่ไม่ดีขึ้นเหรอ ไม่รู้อ่ะเออเดี๋ยวตอนตอนนี้คือ โอ้โห ฟาร์มปลาหมึกไปเยอะๆอ่ะตอนนี้ คือปลาหมึกคือความหวังของเราแล้ว ปึ๊บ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  ไหนๆก็ไหนๆละได้เรือมาใหม่ก็คือเดินเล่นเลย อืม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  ได้มาสามชิ้น โอเคโอเคมีเกาะอะไรเพิ่มหรือเปล่ามีเกาะอะไรเพิ่มไหม เฮ้ย เฮ้ยชาวบ้าน เอ้ยไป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 จบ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 คลิปจบคลิปจบคลิปจบคลิปเราก็ไปหานอกรอบเฮ้ยเราก็เจอกันใหม่คลิปหน้าฮะเออไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้ฮะเออกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับเจอกัน part ต่อไปนะสำหรับเนื้อเรื่องของการเอาชีวิตรอด ในโลกแห่งแฟนตาซี อาร์ พี จี เนาะโอเค โอเคฮะไว้เจอกันใหม่ครับบ๊ายบายครับบุยบุย